โอ้ยมองไม่เห็นเหรอ
ปีครับหลังจากนี้เป็นรุ่น 12 ปีอีก3นัดเลยนะครับ จบรอบแรกนะครับ สำหรับ 12 ปีที่จะลงสนามนะครับ สนามที่ 1 นะครับ
แล้วน้องฟ้าไปไหนอ๋ออยู่นี่ เอ๊ะแต่ชื่อฟ้านี่รู้สึกจะชอบพูดเหมือนกันหมดนะ
ผู้ตัดสินเรียกเลยนะครับ สนาม 5 นะครับ สนาม 5 เรียกเลยนะครับ สนาม 1 นะครับ พร้อมนะครับ สนาม 2 พร้อมนะครับ สนาม 3 พร้อมนะครับ สนาม 4 โอเคนะครับ เหลือสนามที่ 5 นะครับ ฝากผู้ตัดสินกำชับหน่อยนะครับ ผู้ตัดสินนะครับ
มาอยู่ฝั่งนี้
ครับ 1 นาทีนะครับ สนาม 5 นะครับ เรียกนักกีฬาเลยนะครับ เรียกเลยนะครับ เดี๋ยวเวลามันจะล่วงเลยไปเรื่อยเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องโปรแกรมในรอบต่อๆไปนะครับ ซึ่งนักกีฬาจะได้พักน้อยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ฝากกำชับเรื่องเวลาด้วยนะครับ ทุกๆทีมนะครับ พอเจ้าหน้าที่เรียกขอให้มา standby เลยนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะ